เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด เกียร์ Auto สี่ประตูยกสูงนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ บอกเลยห้ามพลาดเลยนะคะ สวยๆ เด็ดๆ เลยคันนี้ไมล์หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครรอคอยอยู่นะคะ รายละเอียดจ๊ะจ๋าแจ้งไว้ในคลิปเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ เข้าไปดูได้เลย เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี Fc น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ อยู่โซนช่างนะคะ อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็เลยจะได้ยินเสียงดังนิดนึงเนาะนะคะจ๊ะจ๋ามีรถสวยนะคะหนึ่งคันเข้ามารีวิวให้ดูอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่า โฉมนี้นะคะที่จ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูวันนี้สภาพมาไวไปไวมากนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะเกียร์ Auto ปี สองพันสิบแปด สี่ประตูยกสูงนะคะ ขายดีมากนะคะ และที่สำคัญไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าคนไหนนะคะ รอคอยตามหานะคะ มาไวไปไวนะคะลูกค้าน้องจ๊ะจ๋านะคะ ช้าไม่ได้เลยนะคะ ชั่วโมงนี้ คันนี้นะคะ รุ่นนี้ล็อตนี้มาจากหน่วยงานนะคะ ราชการการเคหะแห่งชาตินะคะ แล้วไมล์วิ่งไปเพียง หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ลูกค้า ลักษณะเดิมทั้งคันนะคะ และที่สำคัญมีแคลรี่บอยมาให้ด้วยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งใครจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าก็คุ้มค่าทั้งสองเงื่อนไข นะคะ เพราะว่ารถสวยสภาพเดิมทั้งคันนะคะ ใหม่ๆกริบๆคันนี้สปาเสร็จเรียบร้อยนะคะ รอเจ้าของมารับกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะคะ แต่อีกสองชั่วโมงข้างหน้าไม่แน่อาจจะไม่ทันแน่นอนนะคะจ๊ะจ๋าต้องรีบรีวิวให้ดูก่อนใครนะคะ กระจังด้านหน้านะคะโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆนะคะ สี่เหลี่ยม คางหมูนะคะ มาพร้อมเจ็ดกไก่ลจุฬาห้าหนึ่งแปดสองนะคะ เป็นทะเบียนได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ก็ได้ไปเลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆสีนี้ก็เป็นสีเดิมนะคะ รถของเรารัดคัดคุณภาพให้ลูกค้าของแท้ของเดิมจริงๆนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะโฉมนี้เป็นล้อแม็กอัลลอย standard โรงงานสกรูหกรูนะคะ ส่วนยางนั้นนะคะได้เป็นยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสอง ขนาดขอบยางนะคะ อาร์ สิบแปด อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง อาร์ สิบเจ็ด นะคะ สภาพคิ้วสภาพใต้แคสซีเดิมนะคะ ไม่มีรอยชนหนักแน่นอนนะคะ รับประกัน warranty นะคะ บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ โลโก้อีซูต่างๆนะคะ หรือว่าที่เปิดพับกระจกนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าอ่ะสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนตัวของเอ่อ ฟิล์มนะคะโฉมนี้คันนี้ติดให้แล้วนะคะ แล้วก็ที่เปิดแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้านะคะ มาดูภายในกันก่อนเลยนะคะ จะจะจะรีวิวแบบไวๆนะคะ เพราะว่าถ้ารีวิวนะคะ รอบคันรายละเอียดรอบคันต่อให้สิบนาทีสิบห้านาทีไม่มีผล เพราะว่ารถไปไวมาไวมากนะคะ เซลล์สี่สิบคนจะจะรีวิวนะคะ จนหมดลมเลยเนี่ยนะคะ ก็ไม่ทันนะคะ พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ วางสายรับสายในพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของ เบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะ หนังสีดำ นะคะ เบาะหนังสีดำ headroom สะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้า รับประกันโครงสร้างได้เลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานเขาก็ย่อมมีการ warranty ดูแลบำรุงรักษามาดีอยู่แล้วเนาะ คนที่ได้เป็นเจ้าของคนต่อไปถือว่าคุ้มนะคะ นี่ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ประตูด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังสภาพไม่ช้ำนะคะ ลูกค้า สภาพไม่ช้ำเลยนะคะสวยๆเดิมๆนะคะ นี่ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลย กระเป๋าจิงโจ้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะและสวย นะคะน็อตต่างๆนะคะ ลูกค้ามาตรวจเช็คนะคะ ตรวจสภาพนะคะ กับจ๊ะจ๋าได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ หรือใครกลัวไม่ทันนะคะ จองล็อกรถเข้ามาก่อนเลยนะคะ เสียงปิดประตูไม่ตกนะคะ ลูกค้านะคะ คันนี้เป็นเกียร์ Auto นะคะ หน่วยงานราชการของการเคหะแห่งชาตินะคะ คันนี้ ใต้แคสซีเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี ล้อทั้งสี่ล้ออยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้า อ่าใครสนใจนะคะ คันนี้ตามหาอยู่นะคะ ก็ โทรหาจ๊ะจ๋าได้ที่เพชรยนต์นะคะ ให้ดูรอบคันก่อนนะคะ นะคะคำว่าโลโก้ Prerunner นะคะ ลูกค้าอยู่ครบ นะคะ แต่ ด้านนี้นะคะน่าจะขาดนะคะ ด้านนี้น่าจะขาดนะคะ ไม่ได้ทำสีใหม่นะคะ ไม่ต้องตกใจ ก็อาจจะขัดสีแล้วมันลอกขาด เดี๋ยวติดคำว่า Prerunner ให้ใหม่นะคะ โลโก้ตัว E อยู่ชัดเจนนะคะคำว่า Hilux Revo ลูกค้าคนไหนสนใจตามหารุ่นนี้สเปคนี้อยู่นะคะ ถ้าช้าคันนี้จ๊ะจ๋ากลัวไม่ทันนะคะ ลูกค้าต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของ liner นะคะ liner ด้านหลังคันนี้นะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าคนไหนไม่ต้องการ liner ก็แจ้งจ๊ะจ๋าได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถอดออกให้ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือลูกค้าท่านไหนนะคะ จะนำไปใช้งานได้เลยก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะในส่วนของตัวนะคะ น็อตรอยต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ สภาพเดิมนะคะ ทุกจุดใหม่นะคะ รถหน่วยงานนะคะ คุณลูกค้าคนไหนที่ทำใน หน่วยงานราชการนะคะ เขาจะทราบดีเลยว่ารถที่เขาใช้ประจำตำแหน่งหรือว่าใช้ในหน่วยงานนะคะรถสภาพจะช้ำน้อยมากๆนะคะ และสภาพค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ จากตัวสีเนื้อสีผิวนะคะ อ่าเสียงดังนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋าต้องขออภัยด้วยวันนี้ไม่มีที่จอดรีวิวรถเลยนะคะ ต้องแอบมาจอดที่ อ่าโซนช่างนะคะเขาทำความสะอาดรถอยู่เสียงดังนิดนึงนะคะ นี่ใต้แคสซีเดิมๆนะคะล้ออะไหล่มีให้แล้วนะคะ อยู่ครบหมดนะคะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม นะคะ นี่ภายในอ่ะ เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ลูกค้ามีราว บันไดขึ้นด้วยนะคะ แผงประตูสะอาดสะอ้านทั้งหมดค่ะลูกค้า จ๊ะจ๋าให้ดูนะคะ สภาพความช้ำนะคะรถไม่ช้ำนะคะ สภาพไม่ช้ำแล้วก็ ให้ดูเรื่องโครงสร้างนะคะหลักๆนะคะ คุณลูกค้ามาดูรถตัวจริงรับรองว่าตรงปกแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัว เกียร์คอนโซลเกียร์ค่อนข้างใหม่นะคะคอนโซลตรงกลางนะคะมีจอ Android นะคะเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้นะถ้าปกติเลยนะคะตัว standard ของตัว สองจุดสี่ อี นะคะสี่ประตูตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะแต่ทีนี้นะคะทางหน่วยงานนะคะน่าจะติดเป็นเบาะหนังนะคะ อ่าเป็นสีดำนะคะมาให้เพื่อให้ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไม่เปิดง่ายนะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ อ่ะจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปชมเครื่องยนต์สภาพเดิมๆสวยๆคันนี้นะคะสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลย มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะไมล์หกหมื่นสามพันนะคะลูกค้าซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยก็คือใช้งานน้อยอยู่แล้วนะคะคานด้านหน้าเดิมนะคะรถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำนะคะคานยึดหม้อน้ำเดิมนะคะนี่เลยเห็นรายละเอียดกันชัดๆเลยนะคะโคมคานยึดนะคะโคมไฟไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดน็อตฝากระโปรงเนี่ยดูกันง่ายๆเลยนะคะลูกค้าสภาพเดิมนะคะจากโรงงานนะคะเครื่องยนต์เดิมนะคะไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยหยดจากน้ำมันเครื่องไม่มีรอยซึมจากน้ำมันเครื่องเลยนะคะตรวจสอบที่มาที่ไปตรวจสอบ story ที่มาที่ไปได้นะคะอ่านี่แผ่นเพจนะคะ อยู่สภาพเดิมคมชัดกริบนะคะไม่มี ดัดแปลงนะคะอ่ะ สภาพเครื่องยนต์จ๊ะจ๋าให้ดูคร่าวๆแล้วนะคะโฉมนี้ นี่เลย นะคะภาพสวยๆเครื่องยนต์แห้งมากกริบมากลูกค้าสีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบทุกจุด น็อตฝากระโปรงเดิมนะคะสีเดิมรถสีเดิมเดิมเลยนะคะ อันนี้รายละเอียดที่จ๊ะจ๋าเช็คเบื้องต้นนะคะ น่าจะแทบไม่ได้เก็บงานเลยนะคะแต่เก็บเฉพาะบางจุดเลยส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นพวกกันชนด้านหน้านิดๆหน่อยๆนะคะเก็บถ้าเก็บงานสีแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายก็ธรรมดารถมือสองแต่ว่าเราปรับสภาพให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะแต่สภาพรถสวยจริงนะคะลูกค้าโคมหน้าใสๆสวยๆอยู่เลยนะคะ สวยมากคันนี้นะคะต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะจ๊ะจ๋าบอกก่อนเลยว่า จ๊ะจ๋าอยากให้ Fc แล้วก็คนที่ติดตามน้อยจ๋าได้รถสวยๆนะคะแล้วเป็นรถหน่วยงานราชการนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็ใช้งานน้อยสภาพรถไม่ช้ำราคาดีสภาพสวยสเปคดีด้วยนะคะ สองจุดสี่ อี ปี สิบแปด เลยนะคะราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าใครจะไม่เอาหลังคานะคะก็แจ้งได้เลยนะคะหรือใครจะเอาไปใช้งานต่อก็เราก็จดทะเบียนให้ไปเลยนะคะตรงนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะคะรีวิวให้ Fc ที่น่ารักแล้วก็ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ